และในช่วงนี้นะคะเราจะไปแสดงความยินดีค่ะ กับนักเขียนที่ได้รับรางวัลชมนาทครั้งที่ สิบสาม ประเภทนวนิยาย ซึ่งรางวัลนี้เนี่ยนะคะจัดต่อเนื่องเป็นประจำมาทุกปีแล้วค่ะ
รางวัลชมนาทครั้งที่ สิบสาม กับ แปด เล่มตัวตึงและการมาของวรรณกรรมคนรุ่นใหม่ เป็นวาระสำคัญของปีที่ต้องปักหมุดไว้กับงานประกาศผลรางวัลชมนาท รางวัลหนังสืออันทรงเกียรติสำหรับนักเขียนสตรี โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน และบริษัทสำนักพิมพ์ประพันธ์สารจำกัด ร่วมกันดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบสาม สนับสนุนนักเขียนสตรีให้ก้าวสู่การเป็นนักเขียนระดับสากล
ซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นรางวัลที่เราทำมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเชิดชู แล้วก็ให้โอกาสกับทางนักเขียนสตรี ที่จะได้รับการประกวดครับ ซึ่งรางวัลนี้ก็ปีนี้ก็น่าตื่นตาตื่นใจเลยนะครับ มีคนเข้าประกวดทั้งหมด ยี่สิบแปด คน แล้วก็มีรางวัล เอ่อ ออกมา แล้วก็รางวัลที่ได้รับชัยชนะก็คือเรื่องต้นไม้ของแวมไพร์ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เอ่อ เป็นเรื่องของแวมไพร์หญิง แล้วก็มีการนำเกร็ดของธรรมะต่างๆเข้ามาประกอบอย่างน่าสนใจครับ
ตื่นเต้น <chuckles> กดดันด้วยกดดัน เพราะว่าอันนี้เป็นแบบเขียนเล่มแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ไม่ได้คาดว่าจะมาถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ตื่นเต้นมือสั่นอยู่เลย แล้วก็ขอบคุณกับทางขอบคุณทางทีมงานที่ตั้งใจจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ ขอบคุณทางสำนักพิมพ์ประพันธ์สารแล้วก็ธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็เป็นรางวัลที่ดีมากจริงๆอยากให้มีรางวัลแบบอย่างนี้อีกเยอะๆนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
รางวัลชมนาทคือรางวัลแห่งความสำเร็จของสตรีที่มีใจรักในงานประพันธ์ งานวรรณกรรม เป็นงานที่สร้างสรรค์ของบุคคลที่เป็นเสมือนกระจกเงาสะท้อนสภาพชีวิตสังคม และคตินิยมของคนทุกยุคทุกสมัย นอกเหนือจากรางวัลเวทีการประกวดวรรณกรรมนี้ ยังได้สร้างนักเขียนคุณภาพที่สามารถต่อยอดไปสู่งานละคร งานภาพยนตร์ สร้างสรรค์อาชีพที่ยืนหยัดในก้าวต่อๆไปค่ะ